รวยอื้อตั้งแต่เป็นพระเอก ขุมทรัพย์แท้จริงน้ำ รพีภัทร อยู่สวนบังตา เป็นถึงเขยเศรษฐีภาคเหนือ น้ำ รพีภัทร เรียกว่าเป็นหนุ่มนักแสดงที่หาความพอดีในชีวิตได้เป็นอย่างดี ด้วยจากที่ตัวเองเกิดมาเป็นเด็กที่อาศัยในต่างจังหวัด ชีวิตเขาเริ่มจากเด็กบ้านทุ่ง เขาก็เลยกลับมาใช้ชีวิตชิลๆแบบบ้านทุ่ง แต่ก็ยังรับงานในวงการบันเทิงเหมือนเดิม เรียกว่าวางชีวิตตัวเองได้สมดุลมากๆ นอกจากการรับงานในวงการบันเทิงแล้ว น้ำ รพีภัทรก็ได้ทำตามความฝันด้วยการย้ายครอบครัวกลับมาอยู่บ้านเกิด เริ่มจากทำฟาร์มไก่ที่เป็นความรักความชอบเมื่อเยาว์วัย โดยปัจจุบันเขาขยายฟาร์มตัวเองทั้งไก่ เลี้ยงควาย เลี้ยงม้า เลี้ยงปลา และใช้ชีวิตสบายๆไม่ต้องห่วงอะไร รวมถึงก็ยังรับงานในวงการบันเทิงไปด้วย แต่แค่รับอย่างพอดีไม่หักโหม ให้ชีวิตมีความสมดุล โดยเหตุผลหลักๆที่ทำให้เขาพาครอบครัวมาใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายๆแบบนี้ ก็คือตั้งใจอยากให้ลูกๆเติบโตในแบบเด็กบ้านทุ่งเหมือนตัวเขาเอง และนอกจากนั้นเขาก็ยังทำช่องทางการติดตามให้กับแฟนๆของเขา ผ่านสื่อโซเชียลที่อัปเดตการใช้ชีวิตง่ายๆ หลีกหนีจากชีวิตวุ่นวายในเมือง ผ่านทางเพจ Facebook และ YouTube ของเขา ซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 396,000 ซับ และมีผู้เข้าชมช่องมากกว่า 20 ล้านครั้งเลยด้วย ส่วนฝ่ายภรรยานั้น เจ้าตัวนั้นมีดีกรีเป็นถึงนางงามเลยทีเดียว และยังมาจากครอบครัวที่ค่อนข้างมีฐานะ มีมากๆเลยอีกด้วย เรียกได้ว่าเป็นคุณหนูเลยก็ว่าได้ แถมยังเป็นครอบครัวที่เป็นที่รู้จักอยู่ในวงกว้างอีกด้วย ซึ่งบ้านของเธอมีกิจการใหญ่อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่หลังจากที่ตัดสินใจสร้างครอบครัวกับพระเอกหนุ่ม เจ้าตัวก็ได้ย้ายมาอยู่บ้านนากับสามี และดูแลลูกๆทุกคนเป็นอย่างดี ถึงแม้ว่าจะต้องปรับตัวค่อนข้างเยอะ แต่ต้องบอกเลยว่าเธอมีความสุขกับชีวิตเรียบง่ายตอนนี้มากๆ แต่ล่าสุดก็กลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก มินตาภรรยาน้ำ รพีภัทร แจงแล้ว หลังภาพสามีดื่มหนักกอดสาวในงานแต่ง มินตาภรรยาของน้ำ รพีภัทรเผยว่า เธออยู่ในงานแต่งและนั่งโต๊ะเดียวกับพ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่พี่น้ำแยกไปนั่งโต๊ะรวมกับเพื่อนๆผู้ชาย จนถึงช่วงพิธีเจ้าสาวโยนดอกไม้ จากคลิปจะเห็นเหมือนพี่น้ำเข้าไปกอดสาวชุดสีน้ำเงิน จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นการเข้าไปแย่งรับดอกไม้กัน ทำให้เกิดภาพในลักษณะแบบนั้น ซึ่งน้องเป็นสาวประเภท2 ไม่ได้โกรธว่าอะไร เพราะสนิทและรู้จักกัน และยังมีคลิปที่เจ้าตัวขึ้นไปอวยพรบ่าวสาวบนเวที และได้พูดติดตลกว่า โทษทีใช้ใบมา และยังได้ทิ้งท้ายว่า ถ้าอยากใช้ใบก็ไปหาพี่ที่โต๊ะ ประโยคดังกล่าวกลายเป็นที่พูดถึงเป็นอย่างมาก ถูกวิจารณ์อย่างหลากหลายความคิดเห็น